เหล่าวิญญาณอาสาสมัคร ที่ลงมาเกิดบนโลกใบนี้ วิญญาณอาสาสมัครระลอกแรก จะเกิดในช่วงปี 1950 ถึง 1960 กลุ่มวิญญาณเหล่านี้ไม่ต้องการที่จะอยู่ที่นี่ พวกเขาไม่ชอบที่นี่ เพราะพวกเขาทนต่อความรุนแรงไม่ค่อยได้ พวกเขาต้องการที่จะกลับบ้าน แต่ก็ไม่รู้ว่าบ้านอยู่ที่ไหน รู้แต่เพียงว่าไม่ใช่ที่นี่ พวกเขาเป็นผู้ที่มีจิตใจดีงาม ไม่สามารถจะทำร้ายใครได้ พวกเขามาเพื่อช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลง โดยการมาอยู่ที่นี่เฉยๆ ดังนั้นพวกเขาจึงอาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเรา ทำตัวเหมือนคนปกติทั่วไป แต่มันเป็นสิ่งที่ยากมากสำหรับพวกเขา เพราะพวกเขารู้สึกว่ามาอยู่ในที่ที่ไม่ใช่ของพวกเขาเอง ซึ่งหากเมื่อใดที่พวกเขาสามารถค้นพบว่าทำไมพวกเขาจึงได้มาอยู่ที่นี่ พวกเขาก็จะยอมรับมัน แล้วก็เริ่มทำภารกิจของตัวเองต่อไป ลักษณะเฉพาะของคนกลุ่มนี้คือ พวกเขาจะไม่ชอบที่นี่ พวกเขาไม่ชอบความรุนแรง พวกเขาไม่เข้าใจและรับไม่ได้กับความยึดมั่นถือมั่น ความโกรธ และรู้สึกว่าไม่ชอบมัน และตกตะลึงกับมัน ดังนั้นพวกเขาหลายคนจึงชอบที่จะอยู่อย่างสันโดษ เพราะภาพลักษณ์ของโลกในสายตาของพวกเขาค่อนข้างจะน่ากลัว วิญญาณอาสาสมัครระลอกที่สองจะเกิดในช่วงปี 1970 ถึง 1980 พวกเขาถูกเรียกว่า The Channeler The Generator พวกเขาจะไม่มีปัญหาเหมือนอย่างกับวิญญาณระลอกแรก พวกเขามาอยู่ที่นี่ไม่ใช่เพื่อทำสิ่งใด พวกเขาเพียงแค่มาอยู่ที่นี่เฉยๆ ร่างกายของพวกเขาผลิตกระแสไฟฟ้าออกมามากกว่าคนปกติ และไปส่งผลกระทบต่อผู้คนรอบข้างที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับพวกเขา พวกเขามาเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกด้วยวิธีการนี้ พวกเขามีกระแสพลังงานที่เป็นบวกมาก ซึ่งส่งผลกระทบต่อทุกๆคนที่เข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับพวกเขา วิญญาณทั้งสองกลุ่มนี้ไม่ต้องการที่จะมีลูก เพราะการมีลูกคือการสร้างบ่วงกรรมขึ้น ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ต้องการที่จะสะสมกรรม และไม่ต้องการที่จะติดค้างอยู่ที่โลกใบนี้ พวกเขาอยากเร่งรีบทำภารกิจของพวกเขาให้เสร็จไป ตามที่พวกเขาได้รับอาสามาทำ เพื่อที่จะได้กลับไปสู่ที่ที่พวกเขาจากมา พวกคุณอาจจะไม่รู้จักพวกเขา เพราะพวกเขาเหมือนคนปกติทั่วไป พวกเขาปรับตัวได้ดี เนื่องจากพวกที่มาก่อนหน้านั้น ได้บุกเบิกทางและปูทางไว้ให้ก่อนแล้ว เพราะฉะนั้น วิญญาณกลุ่มแรกจึงพบความยุ่งยากมากกว่า ส่วนกลุ่มที่สองก็แค่ตามทางที่กลุ่มแรกมาถางไว้ให้แล้วเท่านั้น วิญญาณอาสาสมัครระลอกที่3คือเด็กๆที่เกิดใหม่ ซึ่งเกิดหลังปี 1990 เป็นต้นมา พวกเขาเป็นผู้นำของขวัญมาสู่โลกใบนี้ พวกเขาจะแตกต่างจากสองพวกแรก พวกเขามีพลังงานมากกว่า และได้บอกว่า DNA ของพวกเราทุกคนกำลังเปลี่ยนแปลง เพราะ DNA ของพวกเราจะได้รับอิทธิพลจากระดับจิตสำนึกของพวกเราเอง และทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นี้ จะส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงของ DNA พวกเขาจะเป็นห่วงกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของสารปรุงแต่งในอาหาร และมลภาวะในอากาศ ที่จะส่งผลร้ายต่อสุขภาพร่างกายของพวกเรา พวกเขาบอกว่าพวกเรากำลังมาถึงจุดสิ้นสุดของความเป็นทวิภาวะ และขณะนี้ DNA ของพวกเราได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม คือตั้งแต่เมื่อ 70 ปีที่แล้ว พวกเขาบอกว่าพวกเรากำลังจะเปลี่ยนไปสู่มนุษย์สายพันธุ์ใหม่ ที่จะไม่มีการเจ็บป่วยอีกต่อไป